สวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้เรามาพาม้า ม้าลายและสิงโต มาวิ่งเล่นกันดีกว่า มาเลย เดี๋ยวนะ นี่เจ้าม้าลาย zebra ม้าลาย ม้าลายจะมีสีขาวลายทางสลับดำนะคะ อ่า โอ้โห มีไฟที่ตาด้วย วิ่งไปเลย อ่า โอ้โห โอ้ อ่า ต่อไปดูเจ้าม้า ม้าสีน้ำตาล horse ม้า ม้าสีน้ำตาลนะคะ อ่า ลองดูเลย อื้อหือ เสียงเหมือนกันกับม้าลายเลย อ่า มีไฟที่ตาเหมือนกันเลย อ่า ลองวิ่ง โอ้โห เจ้าม้าวิ่งเร็วนะเนี่ย อื้อหือ โอ้ ไปชนเจ้าสิงโตด้วย โอ้โห อ่า ให้นอนก่อน นะ มาดูเจ้าสิงโต lion สิงโต lion โอ้โห มีไฟที่ปากด้วย ไปเลย อ๋อ สิงโตจะเดินช้าหน่อย ไหนดูมีตัวอะไรอีก โอ้โห มีแม่วัวด้วย อ่า ไป อืม อ่า อ่า อันนี้ โอ้โห วิ่งชนประตูกันหมดแล้ว โอเค งั้นไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย